สำหรับใครที่ติดบูโรมีหนี้เสียและจ่ายไม่ไหว วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับโครงการคลินิกแก้หนี้ ซึ่งเขาจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ สิบ ปี แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขนะ มีอะไรบ้างตามมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ในวันนี้ก็จะไม่มีสินเชื่อมาแนะนำนะคะ แต่จะมีหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมาแนะนำค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน และในตอนนี้ท่านก็จ่ายไม่ไหว กลายเป็นหนี้เสียที่ค้างชำระมามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ซึ่งจะอยู่ในระหว่างการติดตามทวงถามของเจ้าหนี้ หรืออยู่ระหว่างการถูกฟ้องดำเนินคดี ถ้าท่านเจอปัญหาเหล่านี้ที่กล่าวมา ท่านยังมีอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ นั่นก็คือโครงการคลินิกแก้หนี้ by SAM แต่ต้องทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ว่าเขาไม่ได้ปล่อยกู้และเขาไม่ได้มาปิดหนี้ให้เรา คลินิกแก้หนี้ by SAM จะเป็นหน่วยงานกลางค่ะ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่จะทำหน้าที่วางแผนและปรับโครงสร้างหนี้ให้เหมาะกับเรา และนำเงินจากเราไปชำระให้กับเจ้าหนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปดูการผ่อนชำระและดอกเบี้ย เรามาดูคุณสมบัติว่าเราสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ไหม ซึ่งจะมีสี่ข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง จะต้องเป็นหนี้เสียขอย้ำนะคะว่าคนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้จะต้องเป็นหนี้เสียเท่านั้น ซึ่งหนี้เสียมาจากบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด และสินเชื่อส่วนบุคคลไม่มีหลักประกัน ไม่ว่าจะเป็นจากธนาคารหรือว่านอนแบงก์ นี่คือรายชื่อของสถาบันการเงินต่างๆที่เข้าร่วมโครงการค่ะโดยจะมีประมาณ สามสิบสอง แห่งจากที่นับดูแล้ว เราก็มาเช็คดูว่าเราอยู่ในสถาบันการเงินเหล่านี้ไหม ถ้ามีเราไปดูข้อสองค่ะ คือเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้ ในหน้าที่นี้หมายถึงคนที่ทำงานประจำและอาชีพอิสระ จะต้องมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ข้อสาม เป็นหนี้เสียค้างชำระมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันสามารถดูได้จากที่ไหน ท่านสามารถดูได้จากรายงานเครดิตบูโรณเดือนปัจจุบันค่ะ ที่มีสถานะคงค้างชำระตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัน ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วันขึ้นไป อันนี้จะอยู่ในเงื่อนไขค่ะ และมาดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสี่ มีหนี้เสียเป็นเงินต้นไม่เกิน สอง ล้านบาท ถ้ามีคุณสมบัติครบทั้งสี่ข้อแล้ว มาดูทางเลือกกันบ้างค่ะ โดยจะคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำให้ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ สิบ ปี ซึ่งจะมีทางเลือกให้ สาม โปรแกรมจะมีคร่าวๆดังนี้ค่ะ ทางเลือกก็คือ ผ่อนระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาว ถ้าผ่อนระยะสั้นคือผ่อนไม่เกิน สี่ ปี อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ผ่อนระยะกลาง คือจะให้ผ่อนตั้งแต่ สี่ ปีขึ้นไปจนถึง เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ผ่อนระยะยาว จะให้ผ่อนตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปถึง สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ถ้าใครต้องการโปะก็สามารถทำได้ค่ะ มาดูที่เอกสารกันบ้างค่ะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน รายงานเครดิตบูโรต้องครบทุกหน้านะคะ ซึ่งจะสามารถขอได้หลายจุดค่ะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ขอเครดิตบูโรไว้ให้ มาดูข้อ สาม เอกสารแสดงรายได้ซึ่งจะแยกตามอาชีพค่ะ สำหรับพนักงานประจำใช้สลิปเงินเดือน หนึ่ง เดือนล่าสุด อาชีพอิสระจะใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลัง สาม เดือนล่าสุด หรือหนังสือรับรองรายได้ตามแบบฟอร์มแนบท้ายใบสมัครค่ะ มาดูวิธีสมัครเข้าร่วมโครงการกันบ้างค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครนะคะ มีทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกัน หนึ่ง สมัครผ่านเว็บไซต์เพื่อความสะดวกเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ค่ะ ถ้าสมัครผ่านช่องทางนี้ท่านจะต้องแนบเอกสารเข้าไปด้วย หรือไม่สะดวกก็เอาเอกสารส่งไปรษณีย์ตามไปค่ะ ช่องทางที่สอง สมัครทางไปรษณีย์ ท่านจะต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มจากเว็บไซต์ แล้วนำมากรอกข้อมูลค่ะ แล้วส่งไปพร้อมกับเอกสาร ส่งไปที่ไหนแล้วจะวางรายละเอียดไว้ให้ในใต้คลิปนี้ค่ะ มาดูช่องทางที่สาม ท่านสามารถเดินทางไปสมัครได้ด้วยตนเอง ที่สำนักงาน The Avenue รัชโยธินที่สี่ อันนี้จะอยู่ที่กรุงเทพค่ะ และจะมีอีกสาขาอยู่ที่สุราษฎร์ธานี ขอนแก่น พิษณุโลก และเชียงใหม่ ถ้าใครอยู่ใกล้หรือสะดวกสาขาไหนก็สามารถยื่นที่สาขานั้นได้เลย ถ้าใครสงสัยหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ หรือเจ้าหน้าที่ คอลเซ็นเตอร์ เบอร์ หนึ่งสี่สี่สาม สำหรับรายละเอียดทั้งหมดจะถูกวางไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับคนที่มีหนี้ไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตามนะคะ อยากแก้หนี้ เพื่ออยากจะมีโอกาสตั้งหลัก หรือเริ่มต้นใหม่ โครงการคลินิกแก้หนี้ by Sam ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับท่านตัดสินใจค่ะ และสุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่เจอปัญหานี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ